ชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ได้ถูกกำหนดจากเหตุการณ์ใหญ่ ๆ แต่ถูกกำหนดจากเสียงเล็ก ๆ ที่ดังอยู่ในหัวทุกวัน เสียงที่บอกว่า ยังไม่พร้อม ยังไม่เก่งพอ เดี๋ยวค่อยทำ หรือเสียงที่บอกว่า ต้องพยายามอีกหน่อย ต้องอดทนกว่านี้ ต้องเก่งกว่านี้ ความคิดเหล่านี้ไม่ได้ดูร้ายแรง เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่มันเกิดซ้ำ ซ้ำจนกลายเป็นความคุ้นเคย และสุดท้ายกลายเป็นกรอบของชีวิต หลายคนเชื่อว่าชีวิตถูกกำหนดจากโชค จากโอกาส จากคนรอบตัว แต่ในความเป็นจริง ชีวิตจำนวนมากถูกกำหนดจากสิ่งที่เชื่อ ซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยไม่เคยตั้งคำถาม ความคิดไม่ใช่แค่ความคิด มันคือคำสั่งที่ใจรับไปทำงานต่อ เมื่อเชื่อว่าตัวเองไม่เก่ง สมองจะเริ่มมองหาเหตุผล มาสนับสนุนความเชื่อนั้น พลาดนิดเดียวจะถูกขยาย คำชมเล็กๆ จะถูกมองข้าม ชีวิตจึงค่อยๆ เดินไปในทิศทางที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้นโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน ถ้าเชื่อว่ายังเรียนรู้ได้ ยังพัฒนาได้ ยังไม่ถึงแต่ไปต่อได้ ความผิดพลาดจะถูกมองเป็นบทเรียน ไม่ใช่คำพิพากษา ชีวิตจึงค่อยๆ เปิดพื้นที่ให้การเติบโต ความคิดที่เชื่อซ้ำไม่ได้แค่กำหนดอารมณ์ แต่มันกำหนดการตัดสินใจ ตัดสินใจว่าจะลองหรือไม่ จะอดทนต่อหรือถอย จะกล้าพูดหรือเงียบ จะเชื่อใจตัวเองหรือไม่ และการตัดสินใจเล็กๆ เหล่านี้ เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นชีวิตทั้งชีวิต หลายคนใช้ชีวิตโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ในบทที่เขียนโดยความคิดเดิมๆ บทที่บอกว่าต้องพยายามมากกว่านี้ก่อน บทที่บอกว่าคนอื่นเก่งกว่า บทที่บอกว่ายังไม่ถึงเวลา ไม่มีใครตั้งใจทำร้ายตัวเอง แต่หลายคนยอมให้ความคิดเดิมทำหน้าที่นั้นแทน ความคิดที่เชื่อซ้ำยังส่งผลต่อวิธีที่มองโลก ถ้าเชื่อว่าโลกโหด จะเห็นแต่ภัย ถ้าเชื่อว่าคนไม่น่าไว้ใจ จะระวังจนไม่กล้าเปิดใจ ถ้าเชื่อว่าความสำเร็จมีไว้ให้บางคน จะไม่กล้าเอื้อม โลกภายนอกอาจเหมือนเดิม แต่โลกที่เห็นจะต่างออกไป สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความคิดแย่ แต่คือความคิดที่ไม่เคยถูกตั้งคำถาม หลายความเชื่อไม่ได้มาจากการพิสูจน์ แต่มาจากประสบการณ์เก่า คำพูดในอดีต หรือการเปรียบเทียบที่ฝังใจ เมื่อเชื่อมานานมันจะดูเหมือนความจริง ทั้งที่เป็นแค่ความคุ้นเคย ชีวิตจึงถูกสร้างจากอดีตมากกว่าปัจจุบัน ความคิดที่เชื่อซ้ำยังมีพลังกำหนดระดับความสุข บางคนมีทุกอย่างแต่ไม่เคยพอ เพราะเชื่อว่าต้องมากกว่านี้ถึงจะมีค่า บางคนมีน้อยแต่ใจสงบ เพราะเชื่อว่าชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ถึงจะดีได้ สิ่งที่ต่างไม่ใช่สถานการณ์ แต่คือความหมายที่ให้กับมัน ความคิดจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่ผ่านหัว แต่มันคือเลนส์ที่ใช้มองชีวิต เมื่อเลนส์ขุ่น ภาพทั้งโลกก็ขุ่น เมื่อเลนส์แคบ โลกก็แคบ การเปลี่ยนชีวิตจึงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลก แต่เริ่มจากการสังเกตว่ากำลังเชื่ออะไรอยู่ เชื่อว่าต้องสมบูรณ์ก่อนถึงจะเริ่มได้ เชื่อว่าพลาดไม่ได้ เชื่อว่าการพับคือความอ่อนแอ ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้ตะโกน แต่มันกระซิบทุกวัน และการกระซิบซ้ำๆ ดังไม่แพ้เสียงใด การตั้งคำถามกับความคิดไม่ใช่การคิดลบ แต่คือการคิดอย่างมีสติ ถามว่า ความคิดนี้พาไปทางไหน ทำให้กล้าหรือกลัว ทำให้ขยายหรือหดตัว ถ้าคำตอบคือทำให้ชีวิตแคบลง นั่นอาจไม่ใช่ความจริง แต่เป็นแค่ความคิดเก่าที่ถึงเวลาต้องวาง การเปลี่ยนความคิดไม่ใช่การคิดบวกตลอดเวลา แต่คือการเลือกไม่เชื่อทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในหัว บางความคิดไม่ต้องเถียง แค่ไม่ต้องตาม เมื่อหยุดเชื่อ พลังของมันจะค่อยๆ ลดลง ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนทันที แต่ทิศทางจะเปลี่ยน จากชีวิตที่ถูกลาก เป็นชีวิตที่เริ่มเลือก จากชีวิตที่ตอบสนอง เป็นชีวิตที่ตัดสินใจ สุดท้ายแล้ว คำถามสำคัญไม่ใช่ว่า คิดอะไรอยู่ แต่คือ กำลังเชื่ออะไรอยู่โดยไม่รู้ตัว เพราะความคิดที่เชื่อซ้ำๆ ไม่ใช่แค่เรื่องในหัว แต่มันกำลังสร้างชีวิตที่ใช้จริงทุกวัน และเมื่อเลือกเปลี่ยนสิ่งที่เชื่อ ชีวิตแบบใหม่จะค่อยๆ เริ่มก่อตัวขึ้น ไม่เสียงดัง ไม่หวือหวา แต่มั่นคง เหมือนชีวิตที่ถูกสร้างจากความเข้าใจ ไม่ใช่จากความกลัว